สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเป็นวันพิเศษนะคะ เป็นคอนเสิร์ตที่ทำขึ้นมาเพื่อแฟนเพลงลุลาชื่อว่า Hall of Fan นะคะ ชื่อตอนเนี่ยมาจากเราเองชื่อว่า Inside Out นะคะ เพราะว่ามีความในใจมากมายอยากจะบอกแต่ว่าไม่ค่อยได้บอก <laughs> คอนเสิร์ตนี้ก็เลยทำขึ้นมาเพื่อที่แบบบอกความในใจ แล้วก็เหมือนบอกตัวตนความบ้าบอบางเรื่องอะไรเงี้ยให้คนฟังได้รู้บ้าง แล้วก็โชคดีมาก ๆ เพราะว่าเราได้มาเล่นเป็นคอนเสิร์ตแรกของ GMM Grammy ที่เป็นออฟไลน์ ก็คือได้เจอคนดูจริงๆอะไรเงี้ยหลังจากที่โควิดมานานหลายเดือน เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวตามกันทั้งวันเลยแล้วกัน ถามหน่อยว่ากูจะเล่นยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว ตัวเองกดไมค์ลงให้นิดนึงได้ไหมคะ เอาลงไปนิดนึง อะเย ซึ่งเวลาจริงเราก็จะบ่นแบบนี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามีชุดอะไรบ้างนะคะ คือธรรมดาลุลาเนี่ยจะไล่ระดับจาก 1 ไปถึง 3 หมายถึงว่าความชิลไปจนถึงความสนุก แต่ว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเนื่องด้วยเป็นชื่อ Inside Out เราก็เลยไล่จาก 3 <laughs> มาถึง 1 เราก็เลยนี่เอาชุดนี้มาก่อน มันจะมีแบบเป็น bodysuit แล้วก็ใส่กระโปรงทับ แล้วก็มีเนี่ยมันจะมีหน้ายิ้ม แล้วก็ มีหน้าเศร้าโอ้สูงอีกแล้ว <laughs> นั่นแหละพอจบซีนแรกปุ๊บเนี่ยมันจะเข้าซีนที่เป็นแขกรับเชิญค่ะ แขกรับเชิญก็คือพี่เจนนิเฟอร์คิมนะคะ เป็นสาวหมวยเหมือนกันแต่เป็นหมวยใหญ่หมวยเล็ก เราก็เลยสนุกใส่เลย อันนี้ก็จะมีความแบบเดซี่ผสมกับสกอตสีฟ้า แต่ดูไปดูมามันไข่ดาวเหมือนกันเนอะเห็นแล้วหิว แล้วก็ชุดที่ 3 จบ part พี่คิมแล้วเนี่ยมันจะเป็น part เหมือนเขาเรียกอะไรเป็น inspiration เป็นfeel good ที่ขอบคุณคนที่เขามาดูเรา เพราะว่าเขาเป็น Hall of Fan ใช่ไหมคะ เราก็เลยทำนี่เลยค่ะ ทานตะวัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมกำลังใจจากใครเนาะ <laughs> คือเห็นทานตะวันแล้วรู้สึกเหมือนความหวังอะเรารู้สึกว่าถ้าเราร้องเพลง feel good เนี้ยเราอยากใส่ symbolic ว่าเป็นทานตะวันอะไรเงี้ยแล้วก็มีหมวกสีเหลืองๆนี่ด้วย หมวกนะคะเข้าชุดกัน แล้วตรงนี้เขาก็เป็น macrame อะไรเงี้ย ซึ่งมันแบบน่ารักมาก พอมาถึงชุดสุดท้าย คืออย่างที่เราบอกไงระดับ 3 ระดับ 2 แล้วกลับมาสู่ลุลาระดับ 1 เราก็เลยกลับมาสู่ชุดที่เป็นลุลาค่ะ มันจะมีความแบบมีดอกไม้ มีความแบบ nude nude มีความกรุยกรายแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิง แล้วก็เดี๋ยวจะมีเป็นมงกุฎดอกไม้ดอกไม้จริงนะคะ ที่สั่งอยู่กำลังมาใส่บนเวที แล้วก็ เราจะจบด้วยซีนซึ้งๆแบบนี้ เป็นลุลาที่ทุกคนคิดเอาไว้ในหัวว่านางจะต้องเป็นคน soft ๆอย่างนี้แน่ๆ <laughs> ตัดภาพมาความจริงไม่ใช่ คอนเสิร์ตนี้ก็เลยแบบอยากจะบอกเขาว่าเฮ้ยเรามีมุมอื่นนะ ไม่ใช่แค่มุมแบบ soft ๆน่ารักน่ารัก เราก็มีมุมที่เป็นแบบกวนประสาทตลกหรือบ้าบออะไรเงี้ย เสื้อผ้าก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะบอกได้ว่าเฮ้ยความบ้าบอของเราเป็นยังไงนะคะ
รับบทโชไดครั้งแรกค่ะต้องทำอะไรบ้างคะ
ก
สำหรับคนที่ไม่เข้าใจคำว่าโชได
็ Creative ชื่องานชื่ออะไร Art Director โปสเตอร์ออกมาเป็นยังไง 3 ก็คือเรียงเพลง 3-4 part ว่ามี part อะไรบ้าง เรียงเรื่องราวยังไง เรียงเพลงยังไง แล้วก็เรื่องราวผ่านเพลงเป็นยังไง แล้วก็ 4 ก็ Stylist นะคะ ก็คือทำร่วมกับน้องๆว่าอยากได้ชุดไหน อยากได้ feel ประมาณไหน แล้วก็ 5 ก็คือสคริปต์บนเวที ว่าพอเรียงเพลง เรียง part แล้ว เรื่องราวที่เราจะพูดอะไรเงี้ยมันจะต้องออกมาเป็นยังไง ขาดอย่างเดียวคือไปยืนที่ control แล้วก็สั่งคิวไฟ <laughs> นะขาดอย่างเดียว
ใครเห็นนี่เห็นตอนเขายังไม่กรีดอายไลเนอร์ป่ะ
ใครก็ไม่รู้
เดี๋ยวพวกเราสองคนจะไปยืนอยู่ข้างหน้าร้านไอ้นี่นะ ติ่นไทฟง ยืนเชียร์เสี่ยวหลงเปาอยู่
พี่คะ นี่เราอยู่สมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทยอยู่หรอเนี่ย
ไม่ใช่ สมาคมแต้จิ๋วมันใหญ่เกินไปอันนั้นมันจะไม่
เอาเหรอ
specific ลงไป
ค่ะ
เราอยู่สมาคมโผเลง
เดี๋ยวเรามาร้องเพลงเชิดชูวัฒนธรรมของเรานิดนึงนะคะ
ค่ะ
หนูมี prop ค่ะพี่ อ่ะ
ธรรมดากูก็จีนอยู่แล้ว จะมาเพิ่มอะไรของกูอีกเนี่ย
ตอนนี้กังวลอะไรไหมคะหรือว่าเตรียมพร้อมเต็มที่
ตอนนี้กังวลอยู่เรื่องเดียว ไม่ง่วงวะ <laughs> ไม่มีอะไรกังวลเลยค่ะ เพราะว่าซ้อมมาหลายรอบอะไรเงี้ย อาจจะมีแบบตื่นเต้นแล้วก็อาจจะมีบงบงบ้าง คือลืมเนื้อหรือว่ามีความแบบสมาธิหลุดอะไรเงี้ยนิดนึง อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ที่คนดูแล้วว่าถ้าคนดูสนุกอะไรเงี้ย เราก็จะแบบพลังเราก็จะอัพขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้พี่กังวลอยู่เรื่องเดียวว่าพอทุกคนใส่หน้ากากแล้วมันจะระดับของความสนุกมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย เหมือนเขาจะกล้าแสดงออกไหม หรือว่าคนดูจะลืมหรือเปล่าว่าการดูคอนเสิร์ตเป็นยังไง <laughs> เพราะว่ามันนานจริงๆอ่ะ
หรือว่าใส่แมสแล้วคนจะกล้าขึ้นหรือเปล่าถ้าใส่แมสแล้วแบบลุกขึ้นมาเต้น
อันเนี้ยไม่แน่ใจเลย บอกตรงๆว่าเป็นหวยที่ต้องเดาอะ แต่ว่าก็ถ้าเราออกไปด้วยทีท่าที่มันผ่อนคลาย พี่เชื่อว่าก็จะทำให้เขาผ่อนคลายมากขึ้น อะ อ๋อของเขาเหรอ โอ
เขาถอด้แมสนะ
เออ <laughs> บอกแล้วว่าไม่เป็นไร
โอ้ โอ้
บอกว่าไม่เป็นไร
เออเออรับก่อน
อารับ
สวยมากสวยมากอ่ะเอาโบออกมาก่อน
สวยมาก
เอานี้ไปอีกอัน
น้องคุณคิมใช่ไหม
อ่ะถือด้วย
อ๋อ รักนะ จุ๊บจุ๊บ บอกแล้วว่าไม่เป็นไร
เออแหมก็
เกรงใจ
มีความสุขอะที่ได้ทำแบบเนี้ย
มาดูก็สนุกแล้ว
ก็
อ๋อ
ดีใจ
แม่มาดูก็ดีใจแล้วเออเออ
ดีใจ เออ เสียบลงไปในนั้นเดี๋ยวหาย
ชอบชอบ
มันเข้ากัน
ขอบคุณมากค่ะอืม <laughs>
โอเค
น้องจะบอกว่าแฟนคลับของหนูจะเป็นเรียบร้อยเป็นคนเรียบร้อยไหนแฟนคลับลุลาไหนจ๊ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยไหมคะ อ้าวเห็นไหม
เดี๋ยวก่อน
เรียบร้อยไหม
ฉันไม่เรียกอาการนี้ว่าเรียบร้อยอะ
เรียกว่าอะไรคะ
ฉันเรียกอาการนี้ว่าเหนื่อยกับง่วง
พี่มีใครเห็นวิดีโอไหมคะ ชอบไหม ไม่มีใครรักป๊อปเลยอะ วันนี้ขอบคุณมากๆที่มาดูลุลานะ ขอบคุณมากๆจริงๆ วันนี้กลับบ้านปลอดภัยมีความสุขมากๆนะคะ แม่เห็นไหมที่แฟนคลับมาให้
เห็น
ชื่อน้องหยกนะคะ
นะคะ
ตอนนี้พี่ค้นเจอแล้วว่าคนที่ทำให้ชื่อน้องหยก หรือว่าอาจจะมีเพื่อนคนอื่นๆด้วยนะคะ อยากจะขอขอบคุณผ่านทางนี้ไปเลยละกันว่าเซอร์ไพรส์ผ่านนะคะ เก่งมากๆ ขอบคุณมากๆจริงๆ ที่ชื่นชอบในตัวพี่ เพราะพี่ก็อายุมากแล้วไม่เคยคิดว่าจะมีแฟนคลับที่อายุน้อยแบบเด็กมหาลัยขนาดนี้ เพราะฉะนั้นขอบคุณขอบคุณมากจริงๆค่ะ ไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะคะ มีแม่ที่รักเรายังมีคนอื่นที่รักเราอีกอุ้ย ไม่รู้จะขออะไรแล้วอะเติมเต็มหมดแล้วนะคะ
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะจบคอนเสิร์ตแล้ว
ทำให้ อ๋อตอนนี้รู้สึกว่าโล่ง เพราะว่ากังวลหลายเรื่อง กังวลเรื่องคนดูว่า comeback แล้วจะเป็นยังไง กังวลว่าจะจำเนื้อได้ไหม กังวลว่าจะตื่นเต้นหรือเปล่า กังวลว่าจำสคริปต์ได้หรือเปล่า โดยรวมก็ช่วงท้ายๆที่กลับมาเป็นลุลาแบบ original อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเขามีความสุข เราก็เลยคิดว่าเออจริงๆเราก็คงเป็นคนอื่นได้ไม่ดีเท่าเป็นลุลาแบบชุดแรกๆอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนไปไหน แต่แค่แบบถ้าเจอตัวจริงก็จะเห็นนิสัย <laughs> ที่เป็นตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเรื่องแนวเพลงเรื่องอะไรไม่ต้องห่วงไม่ได้หนีไปไหนนะ ก็ยังเป็นลุลาคนเดิม เพราะฉะนั้นก็จะเก็บลุลาที่คนรักเอาไว้แบบนี้นานๆค่ะ วันนี้ได้เป็น show director ของตัวเอง แล้วก็ได้ร้องเพลงโชว์ของตัวเองด้วย ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แปลกใหม่ แล้วก็ลุลาคิดว่า ถ้าให้ทำอีกก็ ไม่เอาดีกว่า <laughs> เหนื่อย วันนี้ขอบคุณจริงๆค่ะที่ติดตามแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ติดตามว่าต่อไปลุลาจะมีอะไรเอามาให้ดูกันค่ะ